ขายวัวที่ไหน ไปขายวัวยังไง แล้วได้กำไรและลงทุนน้อยที่สุด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีก็ สวัสดีครับ <laughs> นี่ก็เป็น EP ที่ 25 แล้วที่มาพบกับเด็กขุนวัวเหมือนเดิม EP นี้ผมก็อันนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำพี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ที่จะถามผมนะครับแล้วมีคนหลายคนมากถามผมว่าขายวัวที่ไหน ไปขายวัวยังไง ซื้อขายวัวยังแบบ ที่ผมทำเนี่ยคือ พี่ๆน้องๆบางคนอาจจะคิดว่าผมไปขายวัวที่ตลาดนัดเนาะครับเนาะ บางคนก็อาจคิดว่าผมไป เอาวัวไปขายช่องทางไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมไปขายวัวช่องทางไหนเนาะครับเนาะที่จะทำให้ไปขายแล้วได้กำไรและลงทุนน้อยที่สุด ก็คือ ผมเนี่ยส่วนตัวแล้วผมจะลงที่เฟซอย่างเดียวนะครับนะก็คือเหมือนพี่ๆน้องๆผม เหมือนผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วรอบนึงนะแต่คือยังมันก็ไม่ได้คลิปเป็นคลิปโดยตรงนะครับนะก็คือคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าผมขายในเฟซอย่างเดียวนะครับเนาะก็คือมีกลุ่มนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เรื่อยๆนะครับกลุ่มอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ประมาณสัก5 6 7 8 กลุ่มนี่แหละเดี๋ยวผมแคปมาให้ก็คือ ถามว่า ผมไปขาย ตลาดไหมผมก็ไม่เคยนะผมไม่เคยสักครั้งที่จะไปขายวัวที่ตลาดนัดหรือไปขายที่บ่อนวัวหรืออะไรเนี่ยผมไม่เคยไปขายเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วผมก็ว่ามันยุ่งยากอะ <laughs> เพราะว่าหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป็นไลน์ต่างๆนะครับนะที่เราลงไปแล้วอ่ะผมก็ว่ามัน โอเคนะ เพราะว่าอีกอย่างอย่างที่ผมบอก ตลาดนัดอ่ะถ้าเราไปขายนะครับเนาะก็ ไม่ใช่ว่า คนดูก็ถามว่าเยอะไหมผมก็ว่า ก็ประมาณหลักร้อยนะประมาณร้อยกว่าๆแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนถึงหลัก500ถึงพันเนี่ยแต่ว่าใน Facebook ที่เราลงไปครับประมาณถ้าเราลงสักกลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มเนี่ยคนดูขั้นต่ำ ผมว่าดูเกือบเป็นพันนะครับนะต่อกลุ่มหนึ่งอ่ะเพราะว่า ผมว่า คนในกลุ่มอาจจะเป็นหมื่นก็จริงแต่ก็ไม่ได้ดูหมดทุกคนแต่ผมว่าดูขั้นต่ำกลุ่มหนึ่งอ่ะก็หลักพันแล้วคือ คนดูในกลุ่มหรือใน Facebook อ่ะผมว่าจะเยอะกว่านะที่อัตราการขายได้อ่ะผมว่าส่วนตัวของผมนะครับนะไม่ว่าผมจะไปเดินตลาดหรือเดินอะไรเนี่ยผมก็เก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆคอมเมนต์เยอะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ให้เพราะว่า มีหลายคนถามเข้ามาผมก็ต้องตอบไปตามความเป็นจริงเนาะครับเนาะว่า ส่วนตัวแล้วบางคนก็ถามว่าไม่ได้หักค่าน้ำมันเหรอไม่ได้หักค่ารถเหรอค่าอะไรเหรอส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมไม่ได้หักค่าน้ำมันค่ารถค่าไปขายนะครับนะเพราะว่าผมจะขายใน Facebook ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวแรกผมเลี้ยงมา8 เดือนจนถึง น่าจะประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยครับน่าจะเข้า7 เดือนแล้วที่ผมเลี้ยงมานะ ตัว7 เดือนผมก็เลี้ยงมาเรื่อยๆแหละผมก็ แต่พอผมเลี้ยงสักอาทิตย์หนึ่ง 2-3 อาทิตย์ผมก็จะเริ่มลงละลง Facebook แล้วว่าผม ตัวนี้ผมเลี้ยงประมาณนี้นะมีพี่น้องพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจก็ ลองติดต่อเข้ามาได้คือสามารถคุยราคากันได้ก็ขอให้เข้ามาดูตัวจริงกันก่อน ก็คือใน Facebook นะครับ แต่ ใน Facebook หรือในกลุ่มเนี่ยเราพยายามที่อย่าลงคำว่าซื้อขายครับ ดีที่สุดนะครับเราเซฟกลุ่ม หรือเรา ช่วยกลุ่มก็ได้ครับก็คือเราอย่าลงราคาเลยครับไม่ว่าจะเป็น56แต้ม36แต้มอ่ะผมบอกเลยว่า ทาง Facebook เขามี AI ตรวจจับนะครับคือ เรื่องนี้ก็คงน่าจะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ ทุกคนข้องใจนะว่าทำไม ไม่ลงราคาทำไมต้องทักถามแชททำไมต้อง ต่างๆนานานะครับเนาะทำไมไม่บอกราคาไปเลยอ่ะผมก็อยากบอกว่า ทาง Facebook อ่ะเขามี AI ตรวจจับนะครับไม่ว่าเราจะเป็นลูกเล่นไหนอ่ะ จะบอกให้ครับเขาทำมาขนาดนี้แล้วเขาพัฒนามาไกลขนาดนี้แล้วเขาไม่มีทางที่จะมาจับไม่ได้ครับแค่คุณลง59คะแนนคุณลงเป็นตัวหนังสือหรือลงเป็นอะไรอ่ะผมบอกเลยว่ากลุ่มหลายกลุ่มโดนแบนมาหลายกลุ่มแล้วนะครับนะคือเราอย่าไปโกรธหรือเราอย่าไปว่าเจ้าของโพสต์เลยครับที่บอกว่าถ้าชอบก็ให้ทักมาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าถูกต้องแล้วนะครับนะเพราะว่าบางที เราซื้อวัวหลัก 50,000 ถึงแสนเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องทักไปคุยรายละเอียดนะครับนะไม่ใช่ว่าดูแต่รูปแล้วก็ไปขอรายละเอียดไปขอราคาเขาเนี่ย ผมบอกเลยว่า คนส่วนใหญ่นะครับนะคนที่เขาจะซื้อจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ดูราคานะครับนะเขาจะต้องถามรายละเอียดก่อนว่าวัวคุณประมาณเนี่ยสมกับราคาไหมไม่ใช่ว่าดูแต่รูปแล้วก็เอามาตีราคาเลยผมว่าไม่ใช่นะครับนะเรื่องเนี่ยคือพี่ๆน้องๆอย่าไปต่อว่าอย่าไปนี่ถามในกลุ่มเลยครับว่าทำไมไม่ลงราคาเนี่ยไอ้นี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราจะช่วยกลุ่มช่วยเซฟกลุ่มได้ผมว่า ก็มีหลายท่านครับคือ เข้าไปโพสต์ว่าเอาทำไมบอกราคาแค่นี้ไม่ได้เหรอครับทำไมบอกเป็นคะแนนก็ได้ผมบอกเลยว่าบอกเป็นคะแนนก็ไม่อยู่นะครับนะกลุ่มเพราะว่า Facebook อ่ะเขาเคร่งครัดในการซื้อขายสัตว์ ซื้อขายเกี่ยวกับพวกสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยในกลุ่มในหมาในแมวนี่คือโดนหมดนะครับนะคือไม่รอดนะครับไม่ว่าคุณจะลงเป็นคะแนนหรือคุณจะลงเป็นลูกเล่นอะไรอ่ะผมบอกเลยว่า Facebook เขาตรวจจับได้ครับเพราะว่า Facebook เขาทำรายได้เป็นหมื่นๆล้านเขาคงอ่านหนังสือออกครับเชื่อผมนะอย่าทำครับถ้าไอ้นี่คือผมแนะนำนะถ้าชอบทักไปครับอย่าไปต่อว่า คนที่เขาโพสต์แหละผมว่า แล้วคนที่โพสต์ก็ผมว่าทำแบบนั้นก็ถูกแล้วล่ะคือเราจะได้เป็นการช่วยอีกแรงนึงเพื่อไม่ให้กลุ่มของการซื้อขายของเราอ่ะ เป็น กลุ่มของการซื้อขายของเราโดนบล็อกไปเงี้ยครับผมว่าไม่คุ้มนะถ้ากลุ่มโดนบล็อกไปบางทีเราก็ต้องหากลุ่มใหม่อ่ะกว่ากลุ่มจะมีเป็นหมื่นๆคนเนี่ยผมว่ายากนะกว่าจะรวมกันได้อีกครั้งเพราะว่าสมัยก่อนก็มีกลุ่มใหญ่นะครับ 3-4 แสนที่ลงกันอ่ะและตอนนี้ก็โดนบินไปแล้วผมเห็นหลายกลุ่มมากที่โดนบล็อกไปเนี่ยโอ้โหประมาณ10กว่ากลุ่มเนี่ยมีแต่กลุ่มคนละเป็นแสนทั้งนั้นเลยกลุ่ม พวกกลุ่มคนละเป็นแสนกลุ่มเป็นแสนคนเนี่ยบินทั้งนั้นบินไปหมดแล้วเหลือแต่กลุ่มย่อยๆที่ประมาณสัก 2-3 หมื่นนะที่เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเนาะ คนที่ลง ผมว่า นี่ผมให้กำลังใจคนที่ลงนะที่ลงให้ทัก inbox มาผมว่าพี่ๆน้องๆทำถูกต้องมากๆครับผมขอกดไลค์เลยหนึ่งทีก็คือ คนที่ทำแบบเนี้ยถูกแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่อยากบอกราคานะครับนะเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะพี่ๆน้องๆสังเกตเลยดูครับสังเกตง่ายๆเลยครับ คนที่ซื้ออะครับเขาไม่บ่นนะครับคนเขาไม่พูดและเขาไม่พูดเยอะด้วยคนที่ซื้อวัวหลักแสนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ถามรายละเอียดแล้วก็ตกลงเลยแล้วก็มาขอดูตัวจริงเลยอันนี้คือ หลักความเป็นจริงนะครับคนที่จะซื้อจริงๆอ่ะแต่คนที่ไม่ซื้ออ่ะคนที่เขาไม่ซื้อเหมือนคนที่พูดแต่ปากครับพวกเก่งแต่ปากนะ เขาก็จะ ถามแต่ราคาครับ ถ้าสมมุติราคาแพงก็จะมีเหน็บแนมในคอมเมนต์หรือใน inbox ต่างๆเหน็บแนมเจ้าของวัวว่าวัวอย่างนี้ราคาเป็นหมื่นราคาเป็นแสนเนี่ยจะขายได้เหรอผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับนะที่เห็นวัว 4-5 แสน 3-4 แสนผ่านตาประจำไม่ว่าจะเป็นของ พี่ ที่สนิทกันด้วยที่อยู่ศรีสะเกษที่อยู่สุรินทร์หรือที่อยู่อุบลอยู่ที่กาฬสินธุ์เนี่ยผมรู้จักหลายๆคนนะเขาซื้อเขาไม่พูดไม่บ่นกันเพราะว่า คนที่ ไอเนี่ยคนที่ เขาไม่บ่นอ่ะคือคนที่ไม่กระจอกนะครับนะแต่คนที่มาบ่นมาพูดคืออะไรเนี่ยผมว่าเป็นคนที่กระจอกนะเป็นคนที่เป็นพูดน้ำลายครับ พวกน้ำลายพูดอ่ะอย่าไปพยายามถือสากับพวกนี้ครับคือคนที่เขาซื้อจริงๆอ่ะเขาจะไม่ติ และเขาจะไม่ดูถูกวัวของเรานะครับนะเพราะว่า สิทธิ์ในการซื้อขายขึ้นอยู่กับเจ้าของวัวนะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับคนซื้อ เขาจะขายวัวตัวเป็นแสนหรือตัวละ200,000นั่นก็เรื่องของเจ้าของวัวนะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องได้เรามีสิทธิ์แค่ถาม หรือ ต่อราคาเท่านั้นนะครับนะไม่ใช่ว่า เราจะไปพูดเหน็บแนมหรือเราจะไปพูดดูถูกต่างๆเนี่ยไอ้นี่คือส่วนมากเขาจะพวกเนี้ยก็คือแค่อยากดูราคาเฉยๆคลิปนี้ผมก็มาบอกช่องทางนะครับนะว่าผมซื้อขายวัวแบบนี้ไม่ได้ยังไงอะคือผม ไม่ได้เอาวัวไปขายในตลาดนั้นนะครับนะก็คือมีพี่ๆน้องถามเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้หมดแล้วล่ะก็คือรูปต่างๆที่พี่ๆน้อง ลองกดเข้าไปดูนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนู่นกลุ่มนี่กลุ่มนั่นใน Facebook ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาบอกคร่าวๆประมาณนี้พี่ๆน้องท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ถ้ามีคำพูดไหนที่ไม่เข้าหูพี่ๆน้องก็ผมก็ต้องกราบขอโทษด้วยครับเพราะว่าผมเป็นคนพูดความจริงนะและผมก็เป็นคนพูดตรงๆใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย